ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสิบแปดนะครับ วันนี้เป็น อี พี พิเศษจะมาลงเรือ ไป light jigging กันนะครับ
เนี่ยผมว่ามีสี่โลอ่ะโอ้โห โอเค ดึง โอ้โห แชร์กราม สวยงามสวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้โห เรียบร้อย
สวัสดีครับชาวแก๊งและทาสแมวที่เคารพรักนะครับอ่ะวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่ะก็คือวันนี้ผมไม่ได้ไปไหนหรอกแต่ว่าผมส่งหน่วยกล้าตายนะ ไปลงเรือนะครับอ่าวันนี้ภารกิจของเขาคือไปตามหาปลาทูน่านะฮะไม่ใช่ปลาทูน่าไม่ใช่ปลาทูน่าโทษโทษโทษปลาโอดำปลาโอดำมันคล้ายๆปลาทูน่าแหละแต่ตัวมันเล็กกว่านะเออก็คือก็ออกเรือกันไปนะไปล่ากันผมก็เนี่ยเขากลับมาละผมก็เลยมาถ่ายเลยนะเริ่มต้นเลยเออมาดูกันว่า วันนี้เขาเอาอะไรกลับมาให้เราบ้างนะครับเขามีผลงานเป็นผลงานอะไรมาฝากผมบ้างนะผมให้เขาไปถ่ายคลิปมานะครับ ไหน นี่นะครับ ผู้กล้าของเราครับน้องบีครับไปออกมาแล้ว <laughs> เฮ้ยทำไมอ่ะเฮ้ยขอดูผลงานหน่อย
ไม่เอา
ขอดูผลงานหน่อย
ไม่เอาห้ามถ่าย
แม็กหยิบปลามาดิ
ไม่เอาห้ามถ่าย
ฮะไอ้เหี้ยปลาคุ้นๆว่ะ <laughs> เนี่ยเหรอ ปลาโอ๊ตมึงไปตามหามาวันเนี้ย ฮะ
ใช่
เฮ้ยทำไมมันภาพมันคุ้นๆว่าคล้ายๆกูไปเอามาเมื่อวันเสาร์อ่ะเฮ้ย
โอ้โห
ฮะ
ไม่ใช่โอ้ยโอ้โห
โอ้โหตายแล้ว
เดี๋ยวซองผมเอาให้ซองอยู่บ้าน
เออไม่เป็นไร โอ้อะ เดี๋ยวขอ footage หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดต่อให้น้องๆเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวดูว่าว่าผลงานของคุณเป็นยังไงบ้างวันนี้นะฮะ
สุดยอดอ่ะ
แต่ว่าเขาส่งบอกผมมาแล้วนะว่ามีปลาใหญ่นะมีปลาใหญ่ปลาใหญ่เขาเป็นยังไงอ่ะมาดูพร้อมๆกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะ <laughs> โหเป็นไง
โอ้ยพี่ฉลามแม่งตัวเบอร์ไหน
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวขอมีคลิปไหม
มี
อ่าจัดไปมีคลิปปลาใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันไป
สวัสดีครับวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสิบแปดนะครับ วันนี้เป็น อี พี พิเศษจะมาลงเรือ ไป light jigging กันนะครับ กับ เพื่อนๆพี่ๆลงเรือจอมเทียนนะครับ ก็ เดี๋ยวดูผลงาน
นี่ใช้บีกินโอ้ยเชี่ย สิบสี่กรัม น้ำแรงปื๊ดเลย โอ้ย ขาสั่นแล้วเนี่ยนั่งเรือมาเนี่ย <laughs> ยืนขาสั่นดึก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  อ่า ลองดู โดนไปหนึ่งจึ๊ก อือหือ น้ำไปไหนวะน่ะ เนี่ยถ้าไม่ได้เดี๋ยวลองเปลี่ยน สักยี่สิบ อืม ไหลไปนู่น โอ้ตัวแรกเลย
โอ้ยเคยทีใหญ่
โอ้โหกะลีซีมาแล้วเอ้ยไซส์สวยไซส์สวย
ไปสองตัวโล
ใช่ อือหือโดนแล้วโดนแล้วปลาอะไรไม่รู้ <laughs> โหปลาแม่งอย่างเล็กมาเลยอัน อืม อืม โอ้โหอย่าอย่าเลยนะอย่าเลยนะอย่าเลยนะ โหย ไม่เป็นไรปลาหมา โอเค ใหญ่ไหม ปลาไม่ใหญ่แต่ไข่โอ้โหกะลีซีน้อยได้ดูได้ดูมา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 อ่ะ อ่ะ โอ้ครีมครีมเนี่ยอ๋อมี เออปลาอะไรหลุดแล้ว โอ้ไม่หลุดเว้ยเออ ไซส์มินิ หัวเรือมา แล้วท้ายเรือล่ะ อ่ะนะเติ้ลโดนแล้วนะเติ้ลโดนแล้ว ประชากรมาอยู่กาบขวากันหมดแล้วป่ะ <laughs> เอาช่วยลุ้นช่วยลุ้น อืม เอา
สายเบอร์อะไรครับนะ ศูนย์จุดแปดครับ
ศูนย์จุดแปด สายหกโมงครึ่ง ใจเย็นใจเย็นเย็นหูย เฮ้ยใช้สามอยู่นะสามกว่าด้วยอืม อืม เจ็ดสิบแปดรอบ ยังยังยัง อือหือ
อีกสักรอบ ยังไม่หมดยังไม่หมด เจอตะขอแม่งพุ่งอย่างเดียวเลย
สวยงามสวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ให้มันยอมแป๊บนึง อ่ะโอเค
ต้องมาข้าง
อ่ะ
ไม่ยอมไม่ยอม
อืม <laughs> อ่ะช่วยกันลุ้นช่วยกันลุ้นครับ
วนอีกสองทีเองมีหน่อยเดียวนั่นแล้วน่ะมันเริ่มข้างแล้ว ข้างเริ่มหงายแล้ว
<laughs> พอเห็นที่เกี่ยวปุ๊บไปปุ๊บเลย
มึงแสดงว่ามึงหลุดมารอบมึงแล้วใช่ไหม
<laughs> อ้าว อ้าว
แสดงมันเคยหลุดมารอบนึงแล้ว
โดนไหม ดาบอื้อหือ
ไม่ยอมสู้ เฮ้ยมันว่าอีกแล้ว
<laughs>
เข้าเออ
ดูคันดิดูคันดิอือหือดู action คันดิ
แอดครับยามาก้า
โอ้ยเฮ้ยจะหมดอือหือยามากะเหรอ
ยังไม่หมดไม่หมด ใจเย็นเลย
อืม
เออมาลอยแล้ว
อ่ะ อ่ะสวิงนะ อ่ะ โอ้โห เรียบร้อย สุดยอดสุดยอดนี่น่าเลยอุ้ยสี่
เริ่มประเดิมแล้วครับ
สายสี่
ไอ้เดิม
ส่งให้ด้วยส่งให้ด้วยนักแก้วส่งให้ด้วยเดี๋ยวส่งให้พี่หน่อยหน่อย
สวยงาม
<laughs> ขึ้นแล้ว ฉลามวานเปล่า
ใส่เดี่ยวให้ครับ
<laughs> ถ้าคันยามากะมันหมานขนาดนี้ผมซื้อนานแล้วนะเนี่ย
เพราะมันโดดแล้ว
อ้าวมาเร็ว ลองเทคลองเทค อุ้ยขาวโบ๊ะมาเลยเนี่ยเห็นไหม
ไอ้ละไอ้ไม่ใช่ตะทองใช่ไหม ตะทอง
โอ้ยสละสละ
นี่ใช้กรรมใช้กรรม
อ๋อชายกัมเหรออ๋อชายกัม
ตะไคร้ยังบ่นถึงหาอยู่เลย
โอ้ย มีไซส์
เอาเหลืองมา
เอาสวิงเพื่อหน่อยเออติดเยอะนะ เดี๋ยวได้ไหม
โอ้โห แชร์กัมมาเลย
แชร์กรรม
สีกะมาเลย
หนึ่งลูก
อะไรวะ
แชร์กรรม
เติมมาแล้ว
นี่นี่เราตกปลาลำเดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาอยู่คนเดียวเลยวันนี้
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว กินเจ็ดกรัมแล้ว โอ้โหเกี่ยวว่ะโถเอ้ยพระเจ้า กูก็นึกว่าปลาใหญ่ ใหญ่จังอ้าวนี่ โอ้นี่โดนตัวอะไรครับเนี่ย หลังอย่างเดียวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ้าวโอเค ย่อหน่อยย่อหน่อยย่อหน่อย
อุ้ยตัวนี้มีสี่โลนะ
โอ้ ไอ
ลงหน่อย
โดดตุ้มเลย เนี่ยผมว่ามีสี่โลอ่ะโอ้โห โอเค ดึง เร็วเร็ว งัด งัดขึ้นไว้งัดขึ้นไว้ เออ โอเค กอหน่อยกอเลยกอขึ้นเออโอเคเรียบร้อย นี่เรียบร้อยไม่ทันแล้ว โอ้ เออมีไทยห้าโล ใช่ดูจุดดิ ระวังระวังระวังเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เออเนี่ยแหละเดี๋ยวผมถ่ายให้
มีหกมีหกอะมีหก
ไอ้แก้วถ่ายรูปให้ด้วยโอ้โหสวยสวยโอ้โหสับทีปุ๊บ เออแจ๋วเออแจ๋วโอ้โหทนทั้งวันสวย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  เฮ้
โดนขา
อุ้ยมีห้าหกโลอ่ะหกโลอ่ะอืม อ่าวันนี้ปิดผลงาน ขอบคุณเลย เปิดโลกใหม่ นี่คนชมหน้าคนที่ได้ปลานะครับเนี่ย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 คนที่ได้ปลาทั้งหมดเลยคนที่ไม่ได้ปลามีใครบ้างไม่มีเนาะเออได้ทุกคนนะอ่าค่าค่าใช้จ่ายก็ อันนี้เรือมาเทสเล่นเนาะ คนละหนึ่งพันบาทค่าโรงแรมสี่สิบคนละสี่สิบ ที่เหลือก็ช่วยตัวเองนะครับ ยังไงฝากด้วยบายบายถ่ายให้พี่หน่อย
อาบี ผมดูคร่าวๆแล้ว
ใช้ไม่ได้หรอก
ใช้ได้มันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าไหนปลามือ
เดี๋ยวทักสิ
<laughs> ก็เท่านี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันบีก็ทำเต็มที่แล้วครับผมเข้าใจฮะอารมณ์เดียวกับผมเลย อ่าโชคดีครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับไป